สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม
โอ้ยเขาเป็นวัน
นี่เป็นควันมานายสวัสดีครับยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มาเลี้ยงช้าง หนึ่งวัน เอ้สามวันห้าวันเลยเหรอโอ้
ใช่ใช่สิบวัน
สิบวันเลย สนุกไหมมาเลี้ยงช้าง แม่โบแม่โบพาวิ่งมานายชอบไหม
ชอบ
เออ วันนี้แม่โบพานายวิ่งมาเลยเนาะ <laughs> ดูเด็กๆก็
นายก็ยังหัวเราะ
อืม ไม่ได้กลัวอะแม่ช้างวิ่งเล่นเล่นกลมา <laughs> นานๆได้ออก
คนล่ะ
เขาก็จะเล่นนะครับ เดี๋ยว แม่โบยืนนิ่งเลย อืม ก็พาออกมาเดินยืดเส้นยืดสายนะครับ มาออกกำลังกาย นะ มาฝึกควานน้อยด้วยนะครับอนายสี่ขวบนะรุ่นเดียวกับมากมี เกิดเดือนเดียวกันนะครับผม ก็วันนี้พามาฝึกควานนะครับมาสร้างความ ผูกพัน นะครับมาเลี้ยงช้างก็เป็นการฝึกไปในตัวนะครับให้เขา ได้เรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นเองนะครับแม่เขาก็เรียนรู้วิธีขี่วิธีบังคับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะสั่งให้หยุด ให้เดินนะครับ ควานก็จะรู้ จะรู้เองนะออกคำสั่ง นะครับแล้วก็ได้พาช้างออกมาเดินออกกำลังกายด้วยนะ เด็กชอบมาก
อาเฮิรน
ครับ
แม่โบบอกว่าสนุกมาก
สนุกมากบ่ อานายสนุกมากไหม
สนุก
เดี๋ยว โบบอกว่าตัวอะไรไปอยู่บนหัวนี่ ลงมาเดี๋ยวนี้นะ ดูลูกๆก็กินไอเนี่ย กินเครือใส่ไก่นะครับ เอฟ ซี กินมันมีหญ้าเล็กๆนะครับเขาก็กิน เดี๋ยวมากมีได้ออกมาอย่างนี้ชอบมากนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นกินต้นไอเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัด ต้นกระถินนรงค์นะครับให้ แม่โบกิน อันนายจับดีๆเออ อู้ไม่ต้องขึ้นเลยนะแม่โบดึง ให้โบดึงเลย ดึงลงดึง ดึงลง ดูนะครับเออดึงลงมาได้แล้ว ลูกเขาก็จะไปกินการออกมาข้างข้างนอกอย่างนี้ก็มันจะได้มากิน
อาเทิร์นทำไม
กินกิ่งไม้
ทำไมโบกับมันนี่ชอบกินไผ่มาก
โอ้กินไผ่เขาเรียกต้นกระถินนรงค์มันอร่อยดี เดี๋ยวมากมีเห็นแม่กับน้องได้นะครับก็เดินไป
แอบมากนี่อยากกินด้วยเหรอ
มากมีอยากกินด้วย นะครับ
มากนี่อยากกินด้วยมันนี่ก็ให้กินเหรอ
ใช่ นี่ต้องขึ้นตัดนะครับ เอฟ ซี ขึ้นตัดลงมาให้เขากินนะครับ นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว ผมจะขึ้นไปตัด นะครับลงให้ เขากินแต่มันแต่มันนี่จะเป็นห่วงนะครับจะเป็นห่วงผมมากเลยครับถ้าผมปีนไปนะ
อาเทิร์น
เขาจะกลัวเราตก นะครับ
แต่นายกลัวว่าอาเทิร์นจะตกนะ
ตกไหม
ตกแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะปีนต้นไม้ดู วันนี้
มันนี่บอก
เฮ้ย
อาเธอยังเป็นเด็กตั้งแต่อาเธอยังเป็นเด็กๆอาเธอก็เข้าโรงเรียนใหญ่เลยเหรอ
ใช่
ฮ่า นึกว่าตา
เอ้ยระวัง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 ลบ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 
เฮ้ยไม่เจ็บเลย อาเธอร์นายไม่เห็นเจ็บเลยอาเธอร์
ไม่เห็นเจ็บเลยป่ะ
ไม่เจ็บเลย
อืมไม่โดนนายขี่เบลใกล้ๆหน่อยแล้ว ยายจะลงไปดิกมา
บอก
ตกแล้วนี่เร็วเร็วเร็ว เออ เออ เออมันนี่ไม่ช่วยตกแล้วมันนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย จะตกแล้วมันนี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยเร็ว
อาเทิร์น
โอ้
อาเธอร์เป็นบ้าอีกแล้วเหรอ
เออ เออช่วยด้วย ช่วยด้วยลูกช่วยด้วย เออ เออ ช่วยด้วย
อาเทิร์นนายอยู่บนทาง
เออ
มันนี่จะฟังมันนี่บอกว่า
เออ
พ่อเป็นไรไหม
อืม ช่วยด้วย
อาเทิร์น มันนี่บอกว่าพ่อเป็นไรไหม
อืม มันนี่มันนี่เป็นห่วงมาก เออ
ปั๊มหัวใจ
อืมช่วยด้วยมันนี่อืม มันนี่ผายปอดด้วยช่วยด้วยเลย
ให้
เร็ว
ให้กันหาให้กัน
เร็วโอ้ยเจ็บเหลือเกินโอ้ย
ให้ ปั๊มหัวใจ ลงมา
มันนี่ช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยปั๊มหัวใจที่พ่อมานะ
เอาไปเลย เร็วมันนี่เร็ว เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยอู้
ช่วยช่วยปั๊มหัวใจให้พ่อ
อู้ เอฟซี
ช่วย
โอ้ย
แล้วก็เอาไว้แล้ว
เจ็บมากเลยมันนี่เจ็บมากเลย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยปั๊มหัวใจให้หน่อยเร็ว ผายปอดให้หน่อยเร็ว
อาเทิร์นเป็นอะไรอ่ะอาเทิร์น
เร็วเออ โอ้ยโอ้ย
อาเทิร์นครับนายอยู่ข้างบนมาแม่โบ
เออ โอ้ย
ครับ อาเทิร์นนายอยู่ข้างบนแม่โบ
โอ้ย อยู่ข้างบนแม่บัวโอ้อืมอืม
ฮิ
อืม
ว
อืมอืม โอ้ย
อาเทิร์นรู้สึกดีขึ้นหรือ
อืม โอ้มันนี่นี่ช่วยด้วยเออ โอ้ย
เทิร์นรู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ฮะ
ดีรู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ดี ดีขึ้นหรือยังล่ะ ดีขึ้นบ้างแล้วโอ้ โอ้ อุ้ยเจ็บมากเลย
จะวิ่งดีไหมล่ะ
อุ้ยมากมีเป็นห่วงโอ้ อืม
อาเทิร์นแต่แม่โบบอกว่าไม่เป็นห่วง
อืม อืม
อาเทิร์นครับ
อืม
แต่แม่โบไม่เป็นห่วงอาเทิร์นแล้ว
แม่โบไม่เป็นห่วงอาเลยนะ ดูสิ อู้มากมีกับมันนี่เป็นห่วงมากนะครับ เอฟ ซี ดูสุดยอดความกตัญญู นะครับผม ดูเขารักเรามากเลยนะครับดู นะฮะ โอ้ยมันนี่ประคองพ่อลุกขึ้นหน่อยเร็ว เร็ว อู้ดูนะครับความน่ารักของมันนี่นะครับ เอฟ ซี ดู นะครับ ดู ดูเขาผายปอดให้ ดู ดูสิเขาถามว่าพ่อเจ็บไหม
ตลกมากเลย
นะครับ ดูนะเขาเป็นห่วงเรา
ตลกมากเลยอาเทิร์น
มากขนาดไหนนะครับอันนี้คือ ความรักของช้างนะที่มีต่อเจ้าของนะครับ
เทิร์น อาเทิร์น
นะครับผม
มันนี่บอกว่าหนูหนูตายแล้ว
ก็ ดู พอว่ารู้เราลุกขึ้นมาได้นะเขาก็กิน นะครับแต่ตอนที่เราแกล้งตกนะเขาเขาจะไม่กินอะไรเลยนะเขาจะเป็นห่วงเราเรามากนะครับ เอฟ ซี นะ ก็เป็นความรักความห่วงใย
อาเทิร์น อาเทิร์นครับมากมีหักต้นไม้
โอ้ให้หักไป นะครับ ดูเขาเป็นห่วงเรามากเลยนะ ครับเอฟ
มันนี่บอกว่า
ซีนี่ก็คือความ เป็นห่วงนะของช้างนะครับที่
เทิร์นมันนี่บอกว่าหนูจะดูแลพ่อตลอด
เขากลัวว่าเราจะได้รับบาดเจ็บนะเราจะได้รับอันตราย
อาเทิร์นครับอาเทิร์น
ดู
อาเทิร์นครับ
ดูสายตาเขานะเขาเป็นห่วงนะ เอฟ ซี
อาเทิร์นมันนี่บอก
ทั้งจูบทั้งหอมนะครับ ดูสินะครับผมคือเป็น เป็นสัญชาตญาณนะครับของสัตว์นะที่เขาไม่ได้ปรุงแต่งนะเขารัก นะครับ
อาเทิร์น
เจ้าของ
มันนี่บอกว่าหนูจะดูแลพ่อตลอด
นะครับ มากๆเลย นะครับผม
เทิร์น
ครับ
มันนี่บอกว่าหนูจะดูแลพ่อตลอด
รู้จะดูแลพ่อตลอดเลยบ่
ครับ
นะครับดูเขาเป็นห่วงนะจะไปไหนก็ไม่ไป นะครับจะเดินไปกินหญ้าก็ไม่เดินนะ เอฟ ซี ทั้งทั้งที่พี่เขาไปแล้วนะ เขาก็จะเดินวนอยู่กับเราอย่างนี้แหละนะครับ อยู่ข้างๆผมตลอดนะ ดู ดูถอยขนาดขนาดถอยไปแม่หันหน้าไปนู่นนะครับไม่ไม่หันไปตามแม่นะ ค่อยๆถอยไป ดูนี่คือความความ เป็นห่วงนะครับ เจ้าของเป็นห่วงควานนะก็เกิดความรักความผูกพันในการ
เทินครับอาเทิน อาเทินครับ
เลี้ยงดูเขานะครับ เราก็มีความรักความผูกพันกับเขาเขาก็รักเรา
อาเทิน ปิ๊บปรับปรับป
นะครับ
ปลา
ก็คือ มันไม่ได้ปรุงแต่งนะครับแม่เป็นภาพน่ารักน่ารักนะวันนี้มาสื่อ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูว่า นะครับถ้าเราเลี้ยงด้วยใจรักนะครับเอาใจใส่
โอ้ยโดนเรียนแล้ว
เหมือนคนในครอบครัวนะครับไม่ได้ว่า
อาเทินครับอาเทิน
เลี้ยงแบบ ใช้แรงงานเขานะครับเรา ควานช้างนะฮะที่เลี้ยงช้างเขาก็ โดยส่วนมากนะเขาก็จะเลี้ยงแบบเหมือนในครอบครัวนะครับมี อะไรก็หาให้เขากินนะครับ ไม่ให้เขาอด
เทินอาเทินครับ
นะแล้วก็ เขาก็จะ รักเรามากนะครับ
อาเทินครับอาเทิน
เขาก็เหมือนคนในครอบครัวของเรานะครับผม
อาเทินครับ
ครับ วันนี้บอกว่าไงนะ
วันนี้บอกว่าหนูอยากกินนมแม่โบ
อ๋ออยากกินนมแม่โบแล้วบ่
ครับ
อืม อ่านะครับแม่แม่นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมี นะครับด้วยนะครับผมฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ